สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานโอ้ยสีชมพูอ่องตองครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีแม่ครับ
ค่ะ
โอ้โห
อ้าวพ่อเอามา
โอ้
เอาของมาฝาก
โอ้ย
หญ้าหวานมันแล้วจ้า
โอ้ดีนะวันหลังผมทำกับข้าวผมจะไม่ได้ซื้อน้ำตาล
ใช่เพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว
<laughs> ยาหวานใส่แท้ เอายาหวานคล้ายๆหญ้าเนเปียป่ะ
คล้ายๆแต่มันต้นมันเตี้ยกว่า
คล้ายๆแต่เขาต่ำนะต้นเตี้ยไม่สูง
โอ้นี่ เนเปียมันจะสูง
ใช่
โอ
อัน้นี้อ่อนสูงสูงขนาดไหนหักก็อ่อนแต่ว่าอันนั้นจะได้ใช้มีดตัดหักไม่ได้
ก็ นี่แหละเป็นลำปีอยู่
อืม
ลำปีก็ต้องฉีดยาทุกๆ3 วัน
เวลานั่นก็
ครับ
ไม่ต้องฝังมิดนะปลูก
อืม
เพราะว่ามันหน้าผล
เอาเอียง
ครับ
ให้มันโผล่ด้วยตัดคืบ
แล้วก็ปักเลยไหมพ่อ
ใช่ปักนั่นแหละเอาเสียมือก็ได้จอกจอก
ครับ อืม
ตัดขึ้นมาถึงนี่ก็ได้นี่
ครับ
ไหนขอดูไอ้ตัวเล็กก่อน
นี่ครับเข้าไปได้เลย
โอ้ บอีเมสีเบิงแน่
แม่เข้าไปแม่สิบเลอะบ่มันเป็นยาม่วงอะนะเสื้อมันจีเลอะนะ
หมดแล้ว สีซอง บอกเขาจะเบิ้งแบบนี้ก็ได้เพราะเปิดเบิ้งได้เนาะ
ได้เอาขึ้นรถผมจังนั่นเอาเปิดเบิ่งได้อยู่
หืม
นี่ไงแต่ผมไม่อยากให้เข้าไปเพราะว่าซื้อย่านเสื้อแม่เลอะนะ
เปิดสักหน่อย ว่านะขอสีซองนี่ละว่าเขาดอกเออ
นี่นี่นี่ นี่
ไหนดูสิ
ย่านเสื้อเลอะ นี่แหละครับ
โอ้เพิ่นใส่ยา
ผมใส่ยาม่วงไว้ตั้งนานแล้ว
เออ
หมอบอกว่ายาม่วงยังไม่ต้องใส่ให้แผลมันแตกค่อยใส่ยาม่วง
โอ้
เพราะถ้าใส่แล้วมันสิเลอะเพิ่นว่า
ก็ไม่ค่อยปูดแล้วเนาะ
ม
หายหายั
นก็ทรงๆอยู่ในแม่มันบ่ทันได้ล่ามคักอะนะ
เออ
แต่ว่ามันก็ มันยุบแน่ขึ้นแน่ยุบแน่ขึ้นแน่
แต่มันกินได้อยู่เนาะหญ้าอะไรนะ
หญ้าไม่หญ้าเดี๋ยวนี้ไม่ยังไม่กินอ่ะ
มันอิ่มนม
เออเดี๋ยวมันหายดีคุณละ
ใช่แต่ว่าก็ป้อนทีละ2-3คำ
แต่มันก็อ้วนดีอยู่เนาะ
ครับ
โอ้
มีวันนี้ถ่ายเหลวปกติจะไม่ถ่ายเหลว
แดงเข้า อ๋อ
ครับ เนี่ยนะครับ โอ้ได้หญ้าหวานมาเดี๋ยวเอาไปปลูก
อืมใช่ไปตอนไหนก็ได้
เพราะว่าบ่าย 3หมอก็มาฉีดยาอีก
โอ้
3 วันฉีด3 วันฉีด
แม่นั่น
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็กระตุ้น เพิ่มปริมาณยา
2 ปีก่อนเป็นทั่วประเทศโลก
ใช่เขาว่ามันระบาด อันนี้มันทีแรกอ่ะ มันก็ทำถูกหมดเลยนะเพราะว่าตอนแรกเกิดมาน่ะเกิดมาแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นกับแม่เขาก่อนไหม
อ๋อ
เพราะว่าแม่เขาคลอดออกมาแล้วเขาก็
อาจจะมาทาง
ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นเขาก็เลยขึ้นเขียง
อาจจะมาทางกรรมพันธุ์หรือว่าอะไรบอก
ใช่แต่ว่าตอนที่นายฮ้อยเขามาส่งอ่ะเขามีการพ่นยาฆ่าเชื้อในรถก่อน
อ๋อ อ๋อจ้ะ
เพราะว่ารถมันจะต้องข้ามจังหวัดเขาจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วค่อยเอามา
ใช่ใช่ น้องน้องอาจจะหลายหลายหลายปัจจัยเนาะ
ใช่ก็เลยว่าแต่บางทีมันเป็นกรรมพันธุ์มาติดต่อกันมาแล้วเหมือนอีสุกอีใสแหละตัวเดียวกับอีสุกอีใส ครับ แต่ว่าวัวเขาเรียกลัมปี
เดี๋ยวก็หายนะพ่อที่บ้านก็เป็นเหมือนกัน
ครับ เหรอ
อืมแต่เขาหายเพิ่งหายนี่แหละ
เพิ่งหาย
เออ
เป็นนานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่ในอันนี้นะ
ของพ่อเป็นกี่เดือน
พ่อขายก้อนไม่ได้เป็นช่วงนั้น
แต่ของคนในหมู่บ้านแม่น่ะเป็น
อืม
พ่อป้าน่ะนะ
อืมแต่แกหายแล้วนะพ่อก็ใช้เวลารักษานานอยู่เหมือนกัน
เหรอ
มันหายแต่ตุ่มมันก็ไม่แฟบนะ
ใช่ใช่
มันเป็นตุ่ม
มันยังเป็นตุ่มอยู่ไหม
ติดตัวมันเลย
ใช่เขาว่ามันเป็นตุ่มเหมือนเป็นกระดัง
เออแม่
ใช่
มันจะดำๆกั้นๆใช่เป็นกระดังเขาบอก
มันกระดันเนาะมันเป็นกระดัน
มันจะไม่ยุบเลย ถ้าแตกไปมันก็ถ้าแตกมันก็จะเป็น ขนตรงที่มันแตกอ่ะก็จะไม่เกิดขนเหมือนกัน
อ๋อใช่
เขาว่าอย่างนั้นครับ ก็เลยเอาอ่ะ ก็คือยังไงก็ขอให้เขารอดแหละ เราต้องการให้เขารอด
โอ้เขาก็ อาการดีอยู่
ใช่
น้องก็น่ารักมาก
โอ้ยอดหลับอดนอนดูแลเพราะว่ามันต้องป้อนยาทุกๆ4 ชั่วโมง
ดูแลดีอยู่
เออ
จนกลางมุ้งให้ดูบ้านเราไม่มีกลาง
โอ้เหนื่อยมาก ก็นี่แหละพื้นพ่อเขาก็บอกให้ก่อไฟมันยังก่อไม่ได้เพราะว่า
อ๋อมันควัน
เอออย่าเพิ่งมันควันใช่เดี๋ยวค่อยกอ
พื้นที่มันแคบเกิน ใช่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปทำคอกที่นู่นมันจะกว้างหน่อย
เออใช่ค่ะ
กว้างเสร็จแล้วมันก็จะทำก่อไฟก่ออะไรเขาได้ ว่าจะลงซื้อฮีตเตอร์ก็โอ้ฮีตเตอร์ก็กินไฟเกินเลยไม่กล้าเล่นเลย เพราะฮีตเตอร์เขาบอกไฟวิ่งกระฉูด
โอ้ที่ทำความอุ่นนั่นเหรอ
ใช่เครื่องทำความอุ่นนะครับเครื่องทำความร้อน
โอ้ เอาแบบนี้ละ
ก็เลยว่าเดี๋ยวทนอีกสักหน่อยก่อนเดือนเดียวเองเดี๋ยวค่อยไปทำคอกเล็กๆให้เขาอยู่
เออจ้า
ครับทำคอกแล้วก็เอาตะข่ายเขียวที่ซื้อมาเนี่ยล้อมเลยทำเป็นมุ้งครอบแล้วก็ก่อไฟมันจะสะดวก
นี่มุ้งกับตัวนี้นี่
ครับข้างในก็จะลงเป็นดินทราย
มุ้ง
ลงดินทรายกับฟางให้เขามันจะนุ่มไง
ใช่ค่ะ
ครับเพราะตรงนั้นเป็นดินลูกรังมันจะแข็ง นะครับเมื่อเช้าก็หลังจากที่เราเอามุ้งขึ้นนะครับเอามุ้งขึ้นให้แล้วก็ทำความสะอาด นะครับนะ เอาความสะอาดให้น้องเสร็จแล้วแล้วก็ให้น้องได้รับอากาศโปร่งๆนิดนึง นะครับพอทุกอย่างเสร็จแล้วก็คราวนี้ก็เอามุ้งลงแล้วก็มัดตรงกลางให้สูงขึ้น นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกระโจมเลย นี่ครับสูงเลยนะ มัดเหมือนกระโจมเลยนะครับ FC เห็นไหมนี่ นะครับมัดเหมือนกระโจมมันจะสูงขึ้นนะครับสูงโปร่งเลย นะครับพอ อากาศมันจะได้เต็มที่นะครับตอนแรกเราไม่ได้มัดจุกตรงกลางเนาะหลังคามันจะต่ำ นี่พอเรามัดหลังคามันขึ้นเหมือนกระโจมเลยครับมันจะสูงโปร่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดมุ้งมันใหญ่นะครับมุ้งมันใหญ่มุ้งมัน12 ฟุตเลย นะครับก็เลยผูกเท่าที่ผูกได้ นะครับนะก็สูงโปร่งเลยครับคันนี้นะสูงโปร่งเลย นะครับความสูงประมาณ2 เมตร น่าจะประมาณ2 เมตรถ้าดึงกระโจมตรงกลางขึ้นแล้วมัน2 เมตรกว่าอยู่นะครับก็เวลาเข้าไปก็ยืนได้สบายแล้วเวลาน้องลุกขึ้นยืนก็ไม่ติดนะครับ นะก็สะอาดเรียบร้อยนะครับปัดกวาด นะครับแล้วก็เคลียร์ ให้มันโล่งโปร่งอย่างนี้เลยนะครับโล่งโปร่งสบายเลย นะครับ ก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะมาฉีดยา นะครับคุณหมอจะมาฉีดยาวันนี้นะครับครบ3วันพอดี นะครับ3วันก็มาฉีดนะ ก็ฉีดยาด้วยติดตามอาการด้วยนะครับ ก็ให้ยาเรื่อยๆนะครับ ก็ สิ่งที่ FC แนะนำมาแต่ละอย่างก็นำมา ในการดูแลรักษาน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อยา นะครับหรือการให้น้องกิน นะครับต่างๆที่รักษาก็พยายาม รักษา ให้น้อง ให้ดีขึ้นแล้วกันนะก็คือให้หายนะครับนะแผลจะแตกหรือว่าจะเป็นตุ่มเป็นสะเก็ดก็ไม่เป็นไรนะครับก็คืออยากให้ก็คือขอให้น้องหายจาก โรคลัมปี นะครับเพราะเขาทรมานมากๆนะครับก็ให้เขาหายจากจุดนี้ไป นะตอนนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวนะครับลมพัดตลอดไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด เมื่อเช้าก็กางก็เอามุ้งออกให้น้องโล่งๆเลยแล้วก็จะให้เขาออกไปเดินเล่นแต่เขาไม่ออก เนื่องจากน่าจะเพลียนะครับน่าจะเพลียจะเหนื่อยจาก ลัมปีนะครับแล้วก็มีน้ำมูกไหลมีน้ำมูกมีอาการตัวร้อนขึ้น นะครับก็จะให้คุณหมอเพิ่มปริมาณคุณหมอก็จะมาดูอาการก็น่าจะเพิ่มปริมาณยาแก้ไข้กับยาลดน้ำมูกให้ นะครับเผื่อจะเพราะว่าน้องจะอาจจะหายใจไม่สะดวกหน่อยเพราะมีน้ำมูกนะครับ ก็ติดตามอาการกันตลอดนะครับนะ ติดตามอาการกันตลอดแทบไม่ได้หลับได้นอนกันเลย นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับกับน้องแป้งล่ำ นะครับที่จะต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้อย่างที่ FC บอกนะครับถ้าน้องผ่านตรงนี้ไปได้ก็ถือว่า เก่งแล้วก็จะรอดเลยคันนี้นะครับก็เอาใจช่วย นะครับก็คอยดูตลอดไม่ห่างสายตา นะครับนะ ก็อาจจะมีแค่แวะไปนู่นไปนี่แวบๆแล้วก็ต้องรีบกลับมานะครับเพราะต้องกลับมาป้อนยาทุกๆ4ชั่วโมง นะครับ นะต้องกลับมาป้อนยาให้น้อง นะครับเพื่ออาการให้เขาดีขึ้น ก็สู้กันจนโอ้โหนะระยะแบบ ยาวนานมากในการต่อสู้โรคของน้องนะครับทั้งเหนื่อยทั้งล้านะครับเหนื่อยล้า นะอดหลับอดนอน นะครับน้องก็ สู้เหมือนกันนะครับน้องแป้งล่ำนี่ก็สู้นะครับนะ เขาก็พยายามกินนู่นพยายามกินลำพยายามกินลำกินอาหารงัวน้อยที่ผสมกัน มีกินน้ำเป็นบางคราวบางครั้งนะครับกินน้ำหน่อย หนุ่มก็กิน ไม่เยอะมีมื้อเช้าเนี่ยกินลิตรหนึ่ง มื้อเช้าเนี่ยกิน2ลิตรมื้อเช้ากิน2ลิตรปกติเขาจะกินรอบละ6ลิตรนะครับกินรอบละ6ลิตรต่อคาบนะครับแต่มื้อเช้ากินแค่ลิตรเดียวเมื่อวานนี้กินครึ่งเมื่อวานนี้กิน1ลิตร มื้อเช้ากิน2ลิตรมื้อเช้ากิน2ลิตร นะครับ ก็ยังหายไป4 ลิตรอยู่นะครับตอนเที่ยงจะไม่กินเลยตอนเที่ยงเขาจะไม่กินนม นะครับเขาจะนอนอย่างเดียวตอนเที่ยงจะนอนไม่กิน นะครับก็เอาใจช่วย นะก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้น้องแป้งร่ำนะครับให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ นะครับให้หายจาก lumpy skin นะครับเดี๋ยวถ้าน้องแข็งแรงทุกคนน่าจะเห็นถ้าน้องแข็งแรงทุกคนน่าจะเห็นความสนุกสนานแล้วก็ความร่าเริงของน้องนะครับ จะได้เห็นอะไรที่มัน happy กว่านี้ นะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างมากนะครับที่ตามให้กำลังใจตลอดทุกคลิปเลย นะครับขอบพระคุณอย่างมากขอบคุณ FC ทั่วโลกเลยนะครับขอบพระคุณอย่างมากเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ